โอเคครับทุกคนและจ็อบสุดท้ายวันนี้เราทำอะไรครับ
จะไปต่อ Lego ที่วีคาเฟ่
จัดไปเดี๋ยวต่อ Lego เสร็จก็จะกลับบ้านแล้วไม่ทำอะไรแล้ว ลุยกันดีกว่าครับผม
ไอซ์ แม่บอกว่าอย่าขี่เร็ว
ไปเราจะไปวีคาเฟ่กันครับ นี่เป็นแบบชุดลำลองแล้ว แต่แฟนในเว็บมันก็ไม่ใส่นะโม่งอ่ะ เฮ้ย เออ มีกระเป๋าตรงนี้เฉย โอ้แจ๋วเว้ย พา biker มาหวัดดี พา biker มาหวัดดี จะไปวีคาเฟ่ ไปดีกว่าแล้วก็ยุ่ง ไป ไปก็จะมา อะไรนะ ใช่กำลังจะไปวีคาเฟ่ต่อ วีคาเฟ่ ขาสั้นไม่พอช้างดาวด้วย หรือว่าจะยังอยากไปกาชาดอยู่ เล่นจับมือเดียวอ่ะ อีกมือนึงไปไหน ออฟรัน ถึงแล้วครับ V Cafe ที่เราจะไปต่อ Lego กันข้างบนตรงโน้น
เย่
มาเดี๋ยวเราเข้าไปดูในร้านกันดีกว่า
ข้างบน
มา เราเข้าไปดูกันดีกว่า
สั่งมาค่ะ กับข้าววีอร่อยมาก
กินกับข้าวนี่เลยเหรอ
จะถาม
ก็อร่อยนะ เคยกินแล้ว ตอนมาตอนหลอกแม่มา
อืม หลอกใครมาก
เอาพระลืมใส่นะเพื่อนวัดมา โอเคครับทุกคน เราก็จะมานี่
ต่อ Lego ที่
ต่อเลโก้ที่เพื่อนซื้อมาให้เพื่อนน้องไหมซื้อมาให้
สนับสนุนโดยน้องเดียวนะ
น้องเดียวนะครับเดี๋ยวแปะรูปให้
ซอเดียว ซอเดียวแห่งชูชาติซูเปอร์โซล
นะมี เรามีสองกล่องก็คือสีแดงกับสีน้ำตาลไหนเลือกกล่องไหนจะต่อกล่องไหน
เออนี่มันเป็นสีเขียวอ่อนกับสีเขียวเข้ม
จะต่อกล่องไหน
สอง
โอเคผมต่อกล่องนี้ มาเดี๋ยวเราจะมาต่อเลโก้กันท่ามกลางบรรยากาศแบบนี้ทุกคนดู นี่ โอ้โห
คือดี
โคตรดี โอเคครับเดี๋ยวเราไปเริ่มต่อกันเลยดีกว่าและอีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะ challenge ด้วยกันแข่งกันต่อด้วยอันนี้แกะไปเยอะแล้วเนี่ยนี่ต่อให้เยอะแล้วนะ
<laughs> ยัง
เดี๋ยวมาดูว่าจะเป็นยังไงนะ
ไปห้องหกหนึ่ง
โอ้ไม่รอเลยอะไรโกงได้โกงหมด
<laughs> ไม่ใช่ดูเฉยๆ ดูเฉยๆยัง
ไม่ใช่ดูเฉยๆนะคือเอาจริงนะ
ยังไม่ต่อ
เฮียเธอมันจะเสร็จภายในเวลาแค่นี้จริงเหรอวะ
จริงดิ เออห้องหนึ่งดี
สองชั่วโมงเนี่ยนะ
อืม
บ้าบอดูของด้วยโคตรเยอะเลย
เชื่อเหอะ
มันต้องแยกมันต้องดูที่ใบนั้นแล้วก็แยกเป็น part ต่อเธอ
ใช่
ต่อมั่วไม่ไหวหรอก อย่างแรกเลยต้องมีฐาน
นี่มันมีชิ้นเล็กชิ้นน้อยด้วยนะเธอมันระวังมันร่วงนะ
เธอมันระวังมันร่วง
เออระวังร่วงนะ
เธอมันระวังมันร่วง โอเคครับอย่างแรกก็นี่เลย
งงค่ะ
โอ้โห
เฮ้ยฐานฐานของเธอเป็นสีแดงว่ะ
มันไม่ได้ทุกคนมันไม่ได้ง่ายเลยนะ
ไม่ง่ายไม่ง่าย
ไม่ง่ายเลยนะ
เชี่ยชิ้นไหน
โหดูดิข้อคู่มือแม่งแบบกี่หน้าเนี่ย โอ้โห ดูดิ
นะ
ใครจะซื้อมาต่อก็พิจารณาเอานะครับ กูคนนึงก็ไม่ซื้อ
<laughs>
โอเคผมเริ่มผมเริ่มเลยเริ่มแล้วนะ
เอาแค่ไหน เออ
โอ้โหเริ่มไปไกลแล้ว
ยังไม่ไปไกลอย่ามามั่ว อย่าเหอะ
มันเป็นแบบ
หมุน เย้
โอเคผมเริ่มแล้ว แปดเจ็ดห้าหกขีดสามขีดหนึ่งเอ
แล้วคือยังไงมันไม่บอกว่าต้องต่อตรงไหนบ้างว่าบอก
เพราะว่ามีร่วง
แน่นอนแหละ คือเขาไม่บอกอะไร What แล้วมันคือต้องทำยังไง
ผมต่อยากกว่านะผมไม่มีถาดนะ นี่คือโคตรต่อให้แล้วนะ
ขี้โม้แต่ละละ
คือจะมาหาว่าแบบรังกงรังแกอะไรไม่ได้นะอันนี้ห้ามอ้างนะ
ขี้โม้แต่ละละขี้ตัวเบบี อ้าวมันต่อยังไงอะ
ไม่มีการบอกครับไม่มีการบอกทำเองครับ
ใจร้ายใจดำ
นี่ไงยังลั่นอยู่อีก
แหมรีบเชียว
อ้าว การแข่งขันใครเขาไม่ใครไม่ดีป่ะป้าเปล่า
รีบไปไหน เฮ้ยไม่ใช่ต่อผิด แกก็รีบเกินนะบางที
เฮ้ยเขาว่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งต่อแป๊บนึงขอขอขั้นเวลานอกขอถ่ายรูป
ทำไม โอเค ถ่ายรูปตอนไหน
ถ่ายรูปตอนกำลังจะต่อ แล้วก็ลง ไอ จี ว่าแบบ let's fight
เล็กไฟติ
ไม่ได้เอ้ยโหจะโกงไปถึงไหนกลัวแพ้ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เฮ้ยทำไมปากแดงฟิลเตอร์เนี้ยไม่ได้ แดงเกินจิงกะละเบนจิงกะละเบนจิงกะละเบนล่ะ
แป๊บนึงโอ้โหจะโกงไปถึงไหนวะคนดู ดูดิ เฮ้ย
เอายัง เอายัง
คนเขาอยู่เราไม่เราไม่ควรเปิดเพลง
เอายัง เออ ไปแล้ว
ฮะ
ไปแล้วก็ เอ้ยไม่ได้ไปทางนี้ก่อน
เฮ้ยเฮ้ย
อย่าเดี๋ยวลนไอ้บ้านี่
เฮ้ย
เออ อืมได้ละ
เปิด YouTube ได้นะ
โอ้โห
ไม่มั่นใจก็เปิด YouTube ดูได้นะ
อันนี้อันนี้
เสร็จหนึ่งหน้า
ใส่ผิดปะเนี่ย
เสร็จหนึ่งหน้าแล้ว มาบอก
<laughs> เข้ากันเลยเหรอ ยากอ่ะอันเนี้ย อุ้ยเหี้ยร่วง
เฮ้ยมีคนชิ้นส่วนจะไม่ครบนะครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวเอาใหม่ดีกว่าเนาะ
โอเคเมื่อกี้แบตหมดเดี๋ยวเรามาต่อกันนะครับ
จอ
เริ่มครับผม
เก้า
มาต่อ
พักเถอะแป๊บนึง
ไฟแรกผมแพ้ไหมแน่นอนอันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์
แน่นอนแน่นอน ไม่ต้องห่วง
ขาว ไม่หมด ต่อต่อต่อ
เอ้ยมันคืออะไรวะเนี่ย
ไม่เหลือพอดี เฮียแล้ว เฮียแล้วไง
มันอยู่ตรงไหนอ่ะเขาไม่เห็นจะเข้าใจเลย แต่ดูสิ มันอยู่ไหนอ่ะเขาให้มาเกินละมั้งแก
ไม่มีทางไม่มีทางเลยก็ไม่มีทางให้เกิน
อะไร อะไรไม่รู้
กูต่อมาร้อยพันอันแล้วไม่มีเคยเกินอย่ามั่ว
<laughs> แล้วถ้าของเขามันเกินนะ
อันนี้โมฆะนะครับ เสร็จก่อนก็ไม่มีผลนะครับเพราะว่า
ไอ้เกี่ยว
หาไม่เจอนะฮะ
ไอ้เกี่ยว
ไม่รู้นะครับอันนี้ไม่รู้ฮะ
เธอ เธอแอบเอาทิ้งไว้เนี่ย
บ้าหรือเปล่าใครจะไปแอบเอาทิ้ง
เธอมีอันนี้ปะอันใหญ่อ่ะ
อันไหน
เนี่ย
มีอันใหญ่อะมันมีมันเกินอยู่แล้วอันใหญ่อะ
เออ เครียดแล้วเครียดแล้วหนึ่ง
แต่เกินอะเคลียร์เกินก่อน
อืม
เคลียร์เกินก่อน
เขาจะถามฟิล์มว่ามันเกินหรือไม่ ไม่ยอมไม่ยอม
ไปเคลียร์เรื่องเกินก่อนค่ะสาว
มันให้มาเกิน Lego นะ
ไม่มีทาง
จะไม่ทางเลย
หมดนี่คือของผมคือหมดแค่นั้นแหละ
<laughs> หมดอะไร
แค่นั้นแหละ
เดี๋ยวดูกัน ดูกัน หน้าตาเหมือนกันเลยมันจะมาเกินได้ไง
แล้วเราจะต่อเก็บยังไงวะ
<laughs>
เกินเฉย
เอ้าลืมเก็บแบบนี้ ไฟไฟ ฝาก แผนกเก็บกวาด
ไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย
นะคะ
ปิดให้หน่อย
อ่านี่คือวิวตอนเย็นนะคะทุกคน เรากำลังจะกลับบ้านกันแล้ว ต่อกันยันร้านปิดเลย บ๊ายบายค่ะ
กี่โมงแล้วหกโมงกว่าแล้วมั้ง
ใช่หกโมงสองนาที
หกโมงแล้วหกโมงเป๊ะ
บ๊ายบายค่ะทุกคน
เจอกันครับเจอกันที่บ้านต่อ สวัสดีครับทุกคนหลังจากที่เราต่อจากวีคาเฟ่มาประมาณหนึ่งแล้วใช่ไหม
ใช่
เราจะมาต่อที่ห้องกันต่อนะครับจะเอาให้เสร็จวันนี้ ทีนี้จะได้วัดกันแบบของจริงแล้วคือที่วีคาเฟ่ผมแพ้นะครับแต่ว่าไหมเหลือนะ ย้ำว่าไหมเหลือนะ
ไม่ search Google แล้วมันเหลือ มันเหลือค่ะ
ถึงขั้น search Google โอเคเดี๋ยวเราจะเอาของมาวางวางข้างนอกให้จบๆก่อนแล้วเดี๋ยวจะเริ่มกันนะครับมาเริ่มหนึ่งสองสามไป
รีบใช่นะ
โมโหไหม โมโหไหมอ่ะ
แกจะรีบไปไหนวะ
โมโหไหมอ่ะ
รีบไปไหน
เกลียดการพ่ายแพ้เว้ย
อุ้ยรีบจัด
ทุกคนฟังนะมันจะบ่นทั้งทางอ่ะ จนกว่าจะเสร็จว่าโอ้โหเฮ้ยฮะโอ้โหอยู่ไหนวะเฮ้ย โอ้โห
มันยากแก
คือมันต้องต่อไปคิดไปอ่ะยี่
ใช่
คนไม่ชอบ ไม่อยากคิด คิดมีหน่วยก็พอแล้ว
คิดเลย เธอช่วยเขาหาบ้างดิ เขาหาไม่เจออ่ะ
ไหน
เนี่ยเนี่ยไอเนี่ย
นี่ไง เนี่ยตัวแบบนี้
ใช่แต่เขาหาไม่เจอน่ะมันหายไปน่ะ
หา จะหายไปไหนวะ
อืม จริง
มันอยู่ในกองที่มีกระดิ่งอ่ะนี่อยู่กองเนี่ย ว่าไม่มีทางหายหรอกนี่ไง หนึ่งแต้มนะหักหนึ่งแต้มอันนี้ <laughs> เฮ้ย
อ๋อยี่สิบสี่คืออันไหน
ขี่รถไปซื้อมาม่าทันเลยมั้งเนี่ย
ยี่สิบสี่คืออันไหนเล่า แล้วอันนี้อะไรอ่ะ
ว่าถามทุกอันเลยว่าคนดูไม่ไหวว่ะ เลิกแข่งไปช่วยต่อไป
อันนี้มันของอันที่เท่าไหร่
ว่างเยอะว่าอู้
เออน่าตอบคนละอันนะเอาเป็นเราเดากันว้าย
เฮ้ยมันสลับกันอยู่นะนะน่าระวังนะ
อะไรแปด
แหมที่คาเฟ่ต่อเงียบกิ๊บกูงงอยู่ตั้งนานไม่ช่วยสักคำ แหม
อะไรหรอจ๊ะเตง ว่าไงเตง
มีคะแนนความเหมือนด้วยนะครับ
อะไรคะ
ต่อมามั่วๆไม่เหมือนไม่ให้ผ่านนะครับ
แล้วมันจะไปตอบกันยังไงวะเธอ จะตอบผิดเนี่ย
<laughs>
อ๋อตอบถูกแล้วมั่ว
เฮ้ยถามอย่างเดียวเลยเว้ยอะไรวะ
ไม่ได้
ถามอย่างเดียวเลยว่าคนดู ไม่ไหวแล้ว
ไม่ได้ถาม อืม โอ้ชิต
โอ้โห
ไม่ใช่แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว อะไรวะ ยี่สิบสองถูกแล้ว แต่ว่าเขากำลังงงอยู่ว่าเธอเท่ากันยัง
เข้ากันคืออะไร
เนี่ยอันเนี้ย
ทำไมไม่เท่ากันเท่าทุกอันเลย
พี่ไอ้ แล้วผิดพลาดที่ตรงไหน หนูผิดตรงไหนอะคะ พี่ไอ้จ๋า พี่ไอ้ พี่ไอ้ช่วยหนูหน่อยดิ ทำไมของหนูไม่เท่ากันอะ ไม่เข้าใจอะพี่ไอ้ ยี่หกคืออะไรอะ
กูงงอยู่หนึ่ง
ยี่หกอะมันไม่เท่ากันไหม
ไม่มี
พี่ไอ้หนูของ
นี่ยี่สิบหกอันนี้
ถ้าของหนูไม่เท่ากันอะมันต่างกัน ว่า
<laughs>
ว่ามันต่างกันตรงไหนอะ เออ
ทำไมไม่เท่ากันอ่ะ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ ทำไมมีเนี่ยหนึ่ง ทำไมมีอันนี้อีกชั้นหนึ่งอ่ะ มันแค่นี้ อันนี้ไม่มี
อันไหน
อันเล็กเนี่ยไม่มี เราลองต่อใหม่ดูอันเล็กอันนี้เอาออก แต่เขาว่าจะตอบผิดนะเนี่ยแปลก
ผิดเหรอ
ๆอืม จะตอบผิด
ไม่ นะ
ยี่สิบหกอ่ะจะตอบผิด เราไปต่อเหมือนกันหมดทุกอันหรือเปล่าไอตอนที่มันให้ต่อยาวๆอ่ะ มันไม่เหมือนกันนะ มันไม่เหมือนกันหมดนะ เริ่มงอแงเว้ยเริ่มงอแงเว้ย งงปะหรือต่อใหม่เลยยี่สิบหกอ่ะ
งงเลย
เขาก็จะบอกว่าเพชรเขาก็หายเหมือนกัน เนี่ยหายจริง แล้วตอบครบทุกอันด้วย
ไม่ไอ้นั่นมันครอบอยู่เปล่า
ไม่มี
เธอเธอของเขาหลุดหมดเลย
ไม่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 
ของเขาหลุดหมดเลยอ่ะ
โคตรลองเทคไอ้เหี้ย
เอ้ย
พักไหม
ได้สิ
พักห้านาทีนะครับทุกคน มาทุกคนเราเริ่มกันต่อเลย
ด้วย ต่อต่อต่อพี่ อ้าว
เอาเอาเหี้ยรถแดงกู เอา
เอ้ย
หลุดแม่งหมดเอา
เอ้ยหลุดอ่ะเดี๋ยวนะ เออ
<laughs> แม่งหลุดหมดกูบอกเลย
อย่าสะกิดละกัน
ห้ามโดนอ่ะ
เออไม่ได้เลยอ่ะ เหนื่อยวะ แหมใส่ตรงไหนก็ใส่ไปเถอะ ไม้ประดงไม้ประดับ
เฮ้ยไม่เหมือนโดนปรับนะเว้ย
เอ้ยอะไรเธอจะมานั่งเช็คไง
เช็คทุกจุดอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวไม่ทันละ เดี๋ยวบ้าน
รู้ไม่รู้ไม่รู้
โอ้กูไม่เอา
<laughs>
ไม่ทำเลย
ไอ้น้อง
เหนื่อยอ่ะ หนูไม่อยากต่อแล้วอ่ะ
อันนี้ยากสุดกูบอกเลย
หนูไม่อยากต่อแล้ว
ไม่ได้
อะไรวะ โคตรยากเลย หาย
เฮ้ยทำไมมันลงมากองกันอยู่งั้น
โอ้มัน
เที่ยวอ่ะ
โอ้มันเด้งออกหมดเลยอะ อะไรก็ไม่รู้ไม่สนุกเลย
มันมีวิธี โบบอกแล้วใช่ไหมว่ามันมีหลายวิธี ร้อยแปดวิธี
โอเค
โบไม่ชอบเลยแบบนี้โบไม่ชอบเลย
มันไม่ใช่แบบนี้
โบไม่ชอบเลยมาถามโบตลอดเลยโบไม่ชอบเลย
เดี๋ยว
โบไม่ตอบ
เดี๋ยวตี โอ๊ยอะไรเนี่ยอะไรวะ อ๋อเธอเขาหาดาวเขาเจอ เขาก็ว่าอยู่ว่าทำไมมันไม่ลงล็อกดาวกูอยู่นี่เองแบบห้าแตก
<laughs>
อ่า
มามีหลายวิธี โบไม่ชอบเลยแบบแล้วโบไม่ชอบเลย
เธออย่าทำให้เขา โอ๊ยมันร่วงหมดแล้วเนี่ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอย่าเพิ่ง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 อ้าว
แต่ไม่ได้เลยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวก่อน มันหลุดจากตรงไหนอะเนี่ย โอ้เธอดูดิ บอกเขาเสร็จแล้ว
ครับ
อุ๊ยสวยสวย
เหนื่อยชิบหาย พอคนดู กูเลิก
เลิกเลยเหรอ
เออมีคนต่อให้แล้วครับผม <laughs> กว่าจะเสร็จ มาทำหลุดง่ายๆได้ไง
โอ้น่ารักจัง
สวยไหม มาหนึ่งสองสาม
สวย สวยเลย คือเราอยากแข่งกันอีก
เลิก ไปแล้วครับ ครับก็สำหรับท่านใดที่รับชมแล้วนะครับถูกใจก็ตามหรือว่าไม่ถูกใจก็ตามนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปแบบเราด้วยนะครับก็ทริปหน้าผมจะไปที่ไหนกันต่อไปทริปไหนไปกับใครบ้างก็ฝากติดตามดูได้ที่ช่องไอซ์ แม่บอกให้ขี่เร็วได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ